สนับสนุนโดย เอส เอส ที Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
Duckhams keeps you moving.
สวัสดีครับ พบกับรายการคุยกับช่าง คุยเรื่องรถกับช่างดล Master Car นะครับ ทุกวันจันทร์ครับ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นวัตกรรมต่างๆ หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ รวมถึงข่าวสารในแวดวงยานยนต์นะครับ ถ้าท่านชมรายการคุยกับช่าง ท่านจะไม่พลาดนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเหล่านี้นะครับ และแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับเราไปดูว่าซุปเปอร์วันปันสุขนะครับ ครั้งที่ สิบ นั้นมีกิจกรรมดีๆอะไรจากดรสุปานีศรีอุบลครับ
เรื่องราวดีๆที่น่าประทับใจกับกิจกรรมเพื่อสังคมที่อบอุ่นหัวใจของซุปเปอร์วันพลาซ่าในกิจกรรมซุปเปอร์วันปันสุขครั้งที่สิบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบรอบพระชนมายุเจ็ดสิบสามพรรษากิจกรรมซุปเปอร์วันปันสุขครั้งที่สิบจัดขึ้นที่สาขาคูคลองสิบโดยดรสุปราณีศรีอุบลผู้บริหารซุปเปอร์วันพลาซ่าร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดได้มอบสิ่งของที่จำเป็นให้กับผู้ยากไร้และชุมชนโดยรอบโดยกิจกรรมครั้งนี้มีการแจกของที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันพืชไข่ไก่สดและของใช้อื่นๆอีกมากมายเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องในชุมชนกิจกรรมซุปเปอร์วันปันสุขจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือและเติมเต็มความสุขให้กับชุมชนโดยรอบนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของความร่วมมือความห่วงใยและพลังของชุมชนที่แท้จริง ซุปเปอร์วันพลาซ่ายังคงมุ่งมั่นในการเป็นศูนย์กลางที่ไม่เพียงแค่การค้าขายแต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการแบ่งปัน ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
นี่แหละครับ กิจกรรมดีๆของซุปเปอร์วันปันสุขครั้งที่ สิบ นะครับ โดยดรสุปานีศรีอุบลนะครับซุปเปอร์วันพลาซ่าไม่ใช่แค่ตลาดนะครับ แต่เป็นศูนย์การค้าเพื่อชุมชนจริงๆครับ ช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เอส เอส ที Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ duckhams Keep You Moving ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
Duckhams keeps you moving.
กลับมาช่วงนี้นะครับ รอบที่แล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Flush and Fill Gear เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทั้งระบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์และน้ำมันเฟืองท้ายรวมถึงน้ำมันเบรกตัวใหม่นะครับเป็น ห้าจุดหนึ่ง ของ duckhams นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้กับรถแข่งได้ด้วย รถบ้านนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะทนความร้อนสูง ช่วยยืดจุดเดือดของน้ำมันเบรกนะครับ เพราะนั้นประสิทธิภาพในการเบรกจะดียิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ อันดับแรกเลยเราจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก่อนนะครับ ต่อมาจะเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายและน้ำมัน transfer case ในขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำมันเบรกและน้ำมันคลัตช์รวมถึงน้ำมัน power ด้วยใน Vigo ขับสี่คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตัวแรกที่เปลี่ยนนะครับเป็น Hi-Poil แอล เอส ดี นะครับก็คือเกรด แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับเหมาะสำหรับเกียร์ธรรมดาและเฟืองท้ายนะครับส่วนตัวที่ดีกว่านะครับเป็นเกรดสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวซินเกียร์นะครับตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ มี พี เอ โอ ด้วยนะครับแต่จะเป็นเบอร์สังเกตง่ายๆเลย เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู เก้าสิบ ตัวนี้จะ cover ตัวน้ำมัน Transfer Case นะครับของขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะใช้ตัวที่ดีที่สุดตัวเดียวเลยนะฮะจบก็คือใช้ตัวนี้นะครับหรืออยากได้ราคาที่ย่อมเยาลงมาหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ครับ Hi-Poil แอล เอส ดี นะครับ จี แอล ไฟว์ นะครับเพราะนั้นเนี่ย Limited Slip หรือไม่ Limited Slip สามารถใช้น้ำมันเกียร์และน้ำมันเฟืองท้ายเกรดนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าต้องการประสิทธิภาพที่สูงสุดก็ใช้เป็นตัวนี้เลยครับดีสุดนะครับก็คือซินเกียร์เนื้อฟิล์มเนี่ยจะทนแรงเฉือนได้ดีสำหรับน้ำมันที่เป็นเกรดสังเคราะห์แท้นะครับอ้าวใครมองหาน้ำมันคุณภาพสูงนะครับไว้ปกป้องชิ้นส่วนภายในเกียร์ยืดอายุของเฟืองท้ายและ transfer case ไม่ต้องมานั่งกลัวว่าระยะยาวเนี่ยเฟืองท้ายจะหอนไหมเพราะว่าถ้าเฟืองท้ายหอนเนี่ยนะครับเวลาเปลี่ยนเฟืองท้ายค่าใช้จ่ายสูงนะครับเวลาซ่อมเนี่ยโอกาสที่จะหาช่างเก่งๆนะครับที่ตั้งระยะเฟืองท้ายเก่งๆเนี่ยโอ้เปอร์เซ็นต์ยากมากนะครับช่างเองเนี่ยจะรู้ดีครับว่าการซ่อมเฟืองท้ายนั้นถ้าปรับระยะ clearance ได้ไม่ดีเนี่ยปัญหาไม่จบนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะนั้นเราดูแลตั้งแต่ต้นทางเลยก็คือของเหลวครับสำคัญมากนะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนตามวงรอบได้เลยนะครับตามคู่มือ service สองหมื่น หรือ สี่หมื่น กิโลนะครับเกียร์ออโต้ก็ สองหมื่น กิโลเกียร์ธรรมดาก็ สี่หมื่น กิโลนะครับหรือสายจอดนะครับก็สองปีเปลี่ยนหนึ่งครั้งถ้าต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดูแลระบบเกียร์และเฟืองท้ายที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ duckhams นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับท่านผู้ใช้รถนะครับสายลุยสายกระบะหรือสาย เอส ยู วี ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับอันนี้คือตัว Hi-Poil แอล เอส ดี นะครับ จี แอล ไฟว์ สำหรับ Limited Slip หรือไม่ Limited Slip ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวที่ท็อปสุดเลยก็คือตัวซินเกียร์ตัวนี้ดีสุดครับฝากด้วยครับ duckhams ครับ ใช้ไม่เกิน สาม ลิตรนะครับสำหรับน้ำมันเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ อยู่ประมาณไม่เกิน สาม ลิตรเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะ น้ำมัน Transfer Case ก็ไม่เกิน สาม ลิตรนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ใครที่ใช้รถนะครับขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่นะครับ ก็สามารถดูในคู่มือก็ได้ว่ารถของท่านนั้นใช้ปริมาตรกี่ลิตรนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ชนิดที่ใช้เครื่องเข้าไป flushing ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าขั้นตอนการทำงานการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power แบบเต็มระบบนั้นทำอย่างไร และใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมัน power ของ duckhams ด้วยครับ เอ ที เอฟ Dexon ทรี เอช นะครับใช้ได้ทั้งเกียร์ automatic ในรุ่นเก่า แล้วก็ระบบพวงมาลัย Power Steering นะครับในรถที่ยังเป็น Rack and Pinion ยังไม่ได้เป็น rack ไฟฟ้านะครับที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายแบบ Flush and Fill เนี่ยใช้น้ำมัน Power ไม่เกิน สอง ลิตร แต่ถ้าเปลี่ยนถ่ายแบบธรรมดานะครับจะอยู่ประมาณ หนึ่ง ลิตรบวกลบ แล้วแต่ขนาดของรถยนต์ถ้าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะครับก็ใช้ปริมาณน้อย ถ้าเป็นรถ เอส ยู วี หรือรถ พี พี วี เนี่ยที่เป็นระบบพวงมาลัย Power Steering เนี่ยอาจจะใช้ทั้งระบบเลยแบบ Flush and Fill แบบนี้ไม่เกิน สอง ลิตรนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนธรรมดาก็ไม่เกิน หนึ่ง ลิตรนะครับอายุของน้ำมัน Power นะครับคือ สอง ปีหรือ สี่หมื่น กิโลนะครับเพียงเท่านี้ระบบพวงมาลัย Power ของคุณก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และช่างดลแนะนำนะครับ duckhams เอ ที เอฟ Dexon ทรี เอช นะครับกับน้ำมัน Power รถยุโรป รถญี่ปุ่น รถอเมริกันทุกรุ่นที่ยังเป็น Rack and Pinion เขาจะมี Additive ที่ใช้ในการช่วยยืดอายุของซีลยางต่างๆ ที่อยู่ภายในตัว pinion เพราะฉะนั้นจะป้องกันไม่ให้ซีลยางแข็งตัว แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบพวงมาลัย Power แล้วก็แกน rack pinion ด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ หัวใจสำคัญคือการดูแลไม่ใช่การซ่อมครับ ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกและน้ำมันคลัตช์นะครับ ประสิทธิภาพสูงนะครับตัว ห้าจุดหนึ่ง ของ duckhams นะครับตัวนี้ผ่านการทดสอบโดยนักแข่งเขาบอกว่าน้ำมันตัว ดอท ห้าจุดหนึ่ง ของ Duckhams นะครับ ความร้อนที่ปกติใช้น้ำมันเบรกเกรดปกติเนี่ยนะครับมันจะสูง แต่พอใช้น้ำมันเกรดสังเคราะห์แท้ตัว ห้าจุดหนึ่ง ของ Duckhams แล้วปรากฏว่าอุณหภูมิของน้ำมันเบรกมันลดลง แก้ปัญหาเรื่องการเบรก fade สำหรับรถที่ใช้ในการแข่งขันหรือรถ racing นะครับหรือรถบรรทุกหนัก นะครับที่ต้องขึ้นเขาและลงเขานะครับนี่แหละครับคือน้ำมันเบรก Duckhams ห้าจุดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนใน วีโก้ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้กัน ทั้งน้ำมันเบรกและน้ำมันคลัตช์ในเกียร์ธรรมดานะครับจะใช้ชนิดเดียวกันนะครับหรือใครที่ใช้น้ำมันเบรก ดอท สาม หรือ ดอท สี่ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับคือ ทรี or โฟร์ สามารถเปลี่ยนเป็น ดอท ห้าจุดหนึ่ง ได้เลยไม่มีผลเสียกับลูกยางเบรกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นรถรุ่นเก่าที่ใช้เป็น ดอท สาม อยู่นะครับอยากจะข้ามมาใช้น้ำมันเบรกคุณภาพสูงๆอย่าง Duckhams ตัว ห้าจุดหนึ่ง ก็สามารถทำได้เลยนะครับไม่มีผลต่อซีลยางของชุดเบรกหรือซีลยางของชุดคลัตช์นะครับยิ่งเป็นผลดีซะด้วยซ้ำเพราะจะมี additive ที่ใช้ในการยืดอายุของซีลต่างๆด้วยนะครับใครที่มองหาผลิตภัณฑ์น้ำมันเบรกและน้ำมันคลัตช์คุณภาพสูงนะครับช่างดลแนะนำครับ Duckhams ตัว ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้ดีจริงครับช่วงหน้าเราจะไปทดสอบกันนะครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย เอส เอส ที Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส เอฟ บี แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับว่าหลังจากที่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับเกียร์คันนี้เป็นแบบเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับแล้วก็น้ำมัน transfer case หรือน้ำมันขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมัน power แล้วก็น้ำมันเบรกและน้ำมันคลัตช์ นะครับน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เนี่ยเราใช้น้ำมันเบรกประสิทธิภาพสูงนะตัว Duckhams ห้าจุดหนึ่ง นะครับซึ่งมีการทดสอบใน นักแข่งนะครับนักแข่งก็ บอกว่าประสิทธิภาพของน้ำมันเบรกตัวนี้นะครับทนความร้อนได้สูงเพราะว่าในรถแข่งนะฮะที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยเขาจะมีตัว smart gauge นะครับที่วัดทั้งอุณหภูมิเครื่องยนต์อุณหภูมิของน้ำมันเบรกนะครับแล้วก็อุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ นะครับเขาจะวัดค่อนข้างละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทราบได้ดีเลยว่าประสิทธิภาพของน้ำมันเบรกที่สูงเนี่ยมันจะป้องกันรถแข่งเนี่ยในเรื่องของการเบรก fade หรือน้ำมันเบรกเดือดทำให้เบรกไม่อยู่กรณีที่เฟืองท้ายหอนเนี่ย เกิดจากเจ้าของรถเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายโดยเฉพาะรถบรรทุกหนัก นะครับหรือรถปิกอัพที่ขับเคลื่อนสี่ล้อ บ้านเราเนี่ยอากาศร้อนชื้นนะครับ ถ้าท่านไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยโดยเฉพาะรถที่ลุยน้ำนะครับรถออฟโรดที่ลุยน้ำหรือรถปิกอัพนะครับที่เจอสถานการณ์น้ำท่วมนะครับเเขาจะมีรูหายใจอยู่บริเวณเฟืองท้ายหรือเกียร์นะครับถ้าเกิดว่ามันมีน้ำเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำปนกับน้ำมันเกียร์นะครับทำให้น้ำมันเกียร์นั้น drop ประสิทธิภาพ ถ้าฝืนใช้ต่อในระยะยาวนะครับก็อาจจะทำให้ชุดฟันเฟืองต่างๆเนี่ยเกิดสนิมหรือเกิดตามดได้แล้วก็ทำให้เกิดเสียงหอนแล้วก็ชิ้นส่วนภายในที่เป็น mechanic เนี่ยมันเกิดการเสียหายคราวนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยในการเปลี่ยนหรือในการซ่อมเนี่ยไม่ว่าจะซ่อมหรือเปลี่ยนนะค่าใช้จ่ายสูงนะครับแต่น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายที่มีคุณสมบัติพิเศษดีๆอย่าง Duckhams เนี่ยนะครับจะช่วยปกป้องชิ้นส่วนภายในเกียร์แต่ต้องควบคู่กับการดูแลและการเปลี่ยนถ่ายด้วยนะครับรถที่ใช้งานเกียร์ธรรมดานะครับก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบธรรมดาทุกๆ สี่หมื่น กิโลหรือ สอง ปีนะครับใช้เยอะเปลี่ยนตามเลขกิโลนะครับใช้น้อยก็เปลี่ยนตามอายุปีนะครับแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายก็เช่นกันนะครับทุกๆ สี่หมื่น กิโลหรือ สอง ปีเช่นกันนะครับน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับถ้าท่านใช้น้ำมันเบรกประสิทธิภาพสูงอย่างตัว ห้าจุดหนึ่ง นี่ถ้าเป็นสายจอดนะครับก็ สอง ปีครั้งน้ำมันเบรกเวลาเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณไม่เยอะน้ำมันเครื่องใช้เยอะกว่าน้ำมันเบรกใช้เต็มที่หนึ่งลิตรถ้าเปลี่ยนทั้งระบบนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะช่วยยืดประสิทธิภาพของระบบเบรกป้องกันไม่ให้เกิดสนิมโดยเฉพาะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ Anti-Lock Brake System นะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกตามวงรอบเลยนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างชื้นนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพของน้ำมันเบรกเนี่ยมัน drop ประสิทธิภาพเพราะว่ามันมีน้ำเข้าไปปนหรือความชื้นเข้าไปปนนะครับใครที่ใช้รถปิกอัพนะครับหรือรถบรรทุกหนักหรือรถเก๋งรถ เอส ยู วี รถ พี พี วี ช่างดลต้องบอกว่ารถทุกประเภทนะครับที่เป็นรถสันดาปยังต้องดูแลโดยการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็น เอส ยู วี พี พี วี หรือรถบ้านนะฮะทั้งขับเคลื่อนล้อหลังขับเคลื่อนล้อหน้านะครับล้วนแต่ต้องดูแลของเหลวทั้งสิ้นนะครับส่วนรถที่เป็นระบบ rack นะครับระบบ pinion นะครับหรือระบบ power steering เนี่ยนะครับรถรุ่นใหม่จะเป็น rack ไฟฟ้าโอเคแหละถ้าเป็น rack ไฟฟ้าก็จะไม่ต้องดูแลในเรื่องของการเปลี่ยนของเหลวแต่รถที่เป็นรถสันดาปรุ่นเก่าจึงเป็น rack and pinion ที่ต้องใช้น้ำมัน power steering นะครับก็คือน้ำมันชนิดเดียวกับน้ำมัน เอ ที เอฟ หรือน้ำมันเกียร์ automatic นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลควบคู่ไปด้วยนะครับพวงมาลัยเบาดีนะครับพวงมาลัยเบาดีไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องของพวงมาลัยหนักนะครับหลังจากเปลี่ยนน้ำมัน power ไปแล้วนะครับรอยต่อเกียร์ดีครับเกียร์เปลี่ยนได้ลื่นดีราบเรียบดีนะครับเฟืองท้าย ไม่มีเสียงหอนนะครับ ถ้าใช้น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายผิดเบอร์ มีผลเสียแน่นอน ก็จะทำให้ชุดฟันเฟืองหรือ mechanic ต่างๆนะครับที่อยู่ภายในเกียร์หรือในเฟืองท้ายอาจจะเกิดการสึกหรอนะครับเกิดความเสียหายได้ ถ้าท่านใช้น้ำมันผิดรุ่นผิดเบอร์ ในรถบางรุ่นนะครับ น้ำมันเกียร์เนี่ยนะครับจะใช้เบอร์ใกล้เคียงกับน้ำมันเครื่อง นะครับแล้วก็ในรถบางยี่ห้อ จะใช้น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์เนี่ยเบอร์แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็จำนวนลิตรก็แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ยี่ห้อรถยนต์นะครับแล้วแต่ขนาดรถด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูว่าน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายของท่านเนี่ยนะครับหรือน้ำมันขับเคลื่อนสี่ล้อของท่านเนี่ยใช้กี่ลิตร ก็ดูในคู่มือประจำรถเขาจะระบุไว้เลยว่าเฟืองท้ายด้านหน้าที่เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะเป็นเฟืองท้ายที่ใช้น้ำมันเฟืองท้ายกี่ลิตร เฟืองท้ายหลังนะครับใช้กี่ลิตร นะครับน้ำมันเกียร์ที่เป็นเกียร์ธรรมดาใช้กี่ลิตรเขาจะระบุสเปคไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถตรวจสอบในคู่มือได้นะครับสำหรับรถที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ที่ใช้งานในกรุงเทพนะครับท่านจะต้องดูแลในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน transfer case หรือน้ำมันขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับเพราะว่าน้ำมันขับเคลื่อนสี่ล้อนั้นเขาจะมีอายุการดูแลอยู่นะครับความเร็วไม่เกินหกสิบสามารถใส่ four high ได้เลยนะครับ four low จอดใส่ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยท่านสามารถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตอนนี้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทำงานปกติ นะครับแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ก็ปกติไม่มีกระชากไม่มีกระตุกและก็ไม่มีเสียงดัง นะครับเกียร์ โฟร์ wheel สำหรับรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะต้องใช้มั่งนะครับเดือนหนึ่งนะครับสักสิบหรือยี่สิบโลนะครับถ้าท่านไม่ใช้เลยนะครับท่านก็ต้องดูแลของเหลวด้วยฝากไว้ด้วยครับหัวใจสำคัญคือการดูแลครับไม่ใช่การซ่อม หลังจากที่ไปทดสอบขับนะครับการเปลี่ยนเกียร์นั้นนุ่มนวลนะครับเสียงหอนไม่มีนะครับในเรื่องของเฟืองท้ายหรือชุด transfer case นะครับแล้วก็ทดสอบในการขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยก็ปรากฏว่าสามารถเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลนะครับนี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงของ duckhams ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายหรือน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ในเกียร์ธรรมดารวมถึงน้ำมัน transfer case ในรถขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการคุยกับช่างในวันนี้นะครับช่วงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เอส เอ ซี Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยูโรแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ duckhams Keep You Moving ติดตามรายการคุยกับช่างได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้วันนี้ช่างดลลาไปก่อนสวัสดีครับ